สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนนะครับ วันนี้เรามาดูรถกัน <laughs> หลังจากที่เรามาอู่บ่อยๆนะครับ ที่เนี่ยนะครับ ที่มาถ่ายคลิปคันหน้ายาวหัวกระสุนนี่ไปเนาะนี่หน้ายาวหน้ายาว เอ็ม เอ เอ็น หัวกระสุนเนี่ยนะครับครับ หลังที่เราเรามาถ่ายบ่อย เราเข้ามาอู่บ่อยสวัสดีน้อง อยู่กี่คันเนี่ย หัวกระสุนหนึ่งสองสามกลับกลับมาเมื่อไหร่เนี่ยลูกน้องกลับมาเมื่อวานครับ ตอนนี้อยู่สามคัน แล้วอยู่ข้างนอกอีกอีกอีกคันนึงนะเบิร์ตหรืออยู่ตรงนู้นก็ไม่รู้ อ๋อ ไปงานคันหนึ่งนะครับ หลังจากที่เรามาที่อู่สุภราชบ่อยๆนะครับ ก็ ก็เลยขอซื้อรถเท่าแก่ ก็เลยจะขอซื้อรถเท่าแก่นะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูนะครับ เป็น เอ็ม เอ เอ็น เหมือนกันนะครับ เป็น เอ็ม เอ เอ็น เหมือนกัน ไม่ใช่คันนี้นะ ไม่ใช่คันนี้นะ นี่ คันนี้เลยนะครับ เอ็ม เอ เอ็น นะครับ เอ็ม เอ เอ็น เดี๋ยวจะมีดราม่าอีกบอก <laughs> เรียกว่าแมน จริงๆ ชื่อเขาคือ เอ็ม เอ เอ็น นะครับ แต่ว่าบ้านเราเรียกว่าแมนกันนะครับนี่คันนี้เลยนะครับ ก็ชอบถูกใจมากๆเลยคันนี้ตั้งแต่สมัยเป็นลูกน้องเขาแล้วนะครับ เมื่อสิบกว่าปีที่แล้วนะครับ ที่ขับรถอยู่ที่นี่ ก็เลยเข้าไปคุยกับซ้อนะครับ เจ้าของบริษัทนะครับ บอกอยากได้คันนี้ผมขอซื้อได้ไหมซ้อก็เลยบอกว่า เออ อยากได้ก็เอา โอ้โห สรุปแล้ว ซื้อ <laughs> ซื้อเลย นะครับจริงๆรถที่นี่เขาไม่ได้บอกขายนะครับ เขาไม่เคยลงเฟซขายไม่เคยไม่เคยขายรถนะครับ ก็ขายอยู่เหมือนกันก็จะเป็นลูกน้องเก่าอะไรเงี้ยคนรู้จักเขา อะไรอย่างเงี้ยนะครับที่เขาจะขายให้นะครับ ต่อเขาชอบคนทำมาหากินนะครับผมอยู่ที่นี่ซื้อไปสองคันแล้ว นะครับตอนเป็นลูกน้องเนี่ยนะครับ อันเนี้ยคันที่สองที่มาซื้อ นะครับ นี่ เอ็ม เอ เอ็น นะครับ หน้าหน้ามันจะยาวนะครับจะยาวกว่ารถ เอ่อสแกนเนียนะครับสแกนเนียน่าจะสั้นกว่าช่วงนี้นะ ช่วงล้อเนี่ยมันจะยาวนะครับเนี่ยช่วงข้างหน้าเนี่ยจะยาว นะครับ นี่ เอ็ม เอ เอ็น คันนี้เป็นรถห้างนะครับ รถห้างชัสซีห้าง นะครับ ชัสซีห้าง หรือชัสซีออกศูนย์นั่นเองนะครับ ซีออกศูนย์เครื่องหกสูบ สี่ร้อยแรงม้า เครื่องเดิน เดินนิ่มๆเลย นี่เปิดแอร์นะครับนี่เครื่องยังเดินแบบนิ่มๆอยู่ เอ็ม เอ เอ็น อันนี้เป็นเบอร์ร้อยแปดนะครับ ไม่น่าเอาสีไปทาเลย ถ้าสีเดิมของมันจะสวย ครับ ผมว่ายัง สวยอยู่นะครับยังหากินได้อีกหลายปีเลยแหละ นะครับ แล้วก็ที่สำคัญเป็นรถศูนย์ด้วยนะครับเป็นรถห้าง นะครับ นะครับ สวยแบบเรียบร้อยไม่ฉูดฉาดนะครับ สวยแบบเรียบร้อยไม่ฉูดฉาดก็ เดี๋ยวขากระจกจะขยับลงมาแล้วก็ใส่แก๊ป ใส่แก๊ป แก๊ปกลางแก๊ปบนแก๊ปหลัง นะครับจะใส่แก๊ป เบื้องต้นก็ เบื้องต้นก็เรียบร้อยนะครับ สวยนะครับนี่ เดี๋ยวพาชมด้านใน นะครับแล้วก็อ้ออีกอย่าง ที่นั่งคนขับ มันจะต่ำมากเลย นะครับที่นั่งคนขับ เนี่ย เห็นไหม มันเตี้ยมากๆเลยนะครับเนี่ย ยี่ห้อเขา เอ็ม เอ เอ็น นะครับ พวกนี้เดี๋ยวเราไปหุ้มใหม่ได้นะครับ คันนี้วิ่งไปหกแสนโลนะครับ หกแสนกิโล นี่แรงดันน้ำมันเครื่อง นะครับแรงดันน้ำมันเครื่อง อันนี้ความร้อนนะครับ อันนี้ลมนะครับนี้ก็ลมอันนี้เป็น เกจน้ำมันนะครับ อันนี้รอบเครื่องนะครับรอบเครื่องเราลองเร่งดูดิ ก็เครื่องปกตินะครับ อันนี้เป็น เบรกไฟฟ้านะครับ เบรกไฟฟ้ามีหนึ่งสองสาม สี่ระดับไหมหนึ่ง หนึ่งสองสามสี่ สี่ระดับนะครับเบรกไฟฟ้า ตอนดึงเนี่ยปุ๊บ เดี๋ยวไฟสีเขียวจะขึ้นตรงนี้นะครับบอกสถานะ แต่ว่าตอนนี้รถไม่ได้ขยับมันจะไม่ขึ้นนะครับ ฝั่งนี้เป็นไฟเลี้ยวนะครับ ไฟเลี้ยว นี่เป็นเกียร์นะครับ จริงๆผมเปลี่ยนหัวเกียร์ใหม่แล้วแหละนะครับ ผมเปลี่ยนหัวเกียร์ใหม่นะครับเกียร์จะเป็นเกียร์สองห้องนะครับ สำหรับ เอ็ม เอ เอ็น จะเป็นเกียร์สองห้อง นะครับ เวลาเข้าก็ เกียร์ถอยจะผลักซ้ายสุดลงล่าง แต่เนี่ยมาเอาหัวเกียร์สแกนเนียมาใส่ผมว่ามันสวยดีแต่ว่าตำแหน่งเกียร์เนี่ยมันมันมันเหมือนกัน นะครับเกียร์หนึ่งเกียร์สอง เกียร์สามเกียร์สี่ ปุ๊บทีนี้เราจะเข้าเกียร์ห้าทำยังไง ผลักกดมาเกียร์ว่างก่อนแล้วก็ผลักปุ๊บมาอีกห้องหนึ่งเสร็จปั๊บ ก็ลงไปเกียร์ห้าเกียร์หก เกียร์เจ็ดเกียร์แปดอย่างนี้นะครับทีนี้ จะกลับไปเกียร์ หนึ่งสองสามสี่เนี่ยก็ผลัก ผลักซ้าย มันจะมันจะมีห้องเป็นล็อกห้องนะครับผลักปุ๊บแล้วก็ เข้าห้องได้เหมือนเดิมเข้าเกียร์ได้เหมือนเดิม อันนี้เขาเรียกแกเกียร์ตบนะครับเกียร์ตบ สำหรับ เอ็ม เอ เอ็น นะครับอ่ะ ห้องคนขับ ก็จะประมาณนี้นะครับ เรียบเรียบนะครับเรียบเรียบ ไม่ฉูดฉาดไม่หวือหวาแต่ว่าเรียบร้อยดี นะครับ เพื่อนเพื่อนบางคนที่ก็รู้ข่าวว่าผมซื้อ โทรมาถาม ที่ออฟฟิศ โทรมาถามเขา ว่าจะขอซื้อคันนั้นคันนี้เขาไม่ขายนะครับ เขาไม่ขายนะครับ เอออันนี้ผมเป็นลูกน้องนะครับถ้าไม่ใช่ลูกน้องเขาก็ไม่ขายให้นะครับ เพราะรถที่นี่เขาไม่เคยบอกขายนะครับ นี่นะครับอ่ะ อันนี้ชั้นล่าง ห้องคนขับนะครับ เดี๋ยวค่อยไปแต่งเติม เสริมหล่อก็ว่ากันนะครับ นี่เดี๋ยวค่อยแต่งเติมมีงบแล้วก็ค่อยทำไป นะครับมาพาดูชั้นบน นี่ ชั้นบนเป็นเบาะสีไทยด้วย นะครับเบาะสีไทยนะครับ เบาะยังไม่ใหม่อยู่เลยแล้วรถคันนี้เพิ่งทำ หิ้งมาใหม่นะครับเมื่อก่อนของเดิมเป็นเชิดชัยนะครับ ทำหิ้งมาใหม่แล้วก็ เอ่อเปลี่ยนแอร์ เปลี่ยนแอร์ใหม่เมื่อก่อนเป็นแอร์ฝังบนหลังคา ของเชิดชัยเขาเปลี่ยนมาใหม่ นะครับ นี่ นะครับ แต่ไม่ได้เป็นหิ้งแบบ อะคริลิกนะครับเพราะว่าที่นี่เขาไม่ชอบ อะไรที่มันหวือหวามากเกินไปที่นี่จะเน้นงานแบบเรียบร้อยนะครับ เน้นงานแบบเรียบร้อยนะครับ เรียบหรูนะครับเรียบหรูแต่ที่งานอะคริลิกก็อยากได้นะจริงๆแล้ว นะครับ อืม เบาะ หน้านั่ง เป็นเบาะสีไทยนะครับเบาะนี่ก็แพงนะ นะครับ ใครอยู่วงการรถบัสก็ น่าจะรู้กันดีว่าเบาะสีไทยมันได้มาตรฐานนะครับ เบาะแพง เบาะสีไทย เบาะสีไทยก็จะมีโลโก้คนคนนั่งอ่ะ คนนั่งเบาะอ่านั่นแหละคือโลโก้ของเบาะสีไทยเขาละ นะครับหมอน ปรับได้ปุ๊บสไลด์ขึ้นสไลด์ลงได้ตามสรีระ นะครับอันนี้ก็เป็นหัวหมอน สวยงามนะครับตัวนี้ ที่สุภราชนี่ ตัวนี้ไม่มีอันหนึ่ง ไม่รู้จะอยู่ไหนเดี๋ยวค่อยไปหาเอา นะครับ เบาะสีไทย นะครับ มีที่ชาร์จแบต ยู เอส บี ด้วยนะครับนี่ อันนี้ขาดไม่ได้เลย ขาดไม่ได้เลย ยุคนี้ต้องมีนะครับ ยุคนี้ต้องมี ต้องมีเบาะสีไทยเอ้ยไม่ใช่เบาะสีไทยต้องมีที่เสียบ ยู เอส บี นี่ต้องมีนะครับ แต่ว่าอันนี้มันจะยังไม่ได้ Type C เดี๋ยวผมอาจจะต้องเปลี่ยนเป็น Type C นะครับอาจจะต้องเปลี่ยนเป็น Type C เพราะว่าเผื่อโทรศัพท์ที่ได้หลายรุ่นนะครับมีทั้ง ยู เอส บี แล้วก็ Type C นะครับ ประมาณนี้ครับผม จริงๆผมลง Facebook ไปแล้วแหละว่าซื้อรถนะครับแต่ว่า เอฟ ซี อยากให้ถ่าย ให้ชมหน่อยนะครับก็ มาถ่ายให้ดูนะครับนี่นะครับ เพราะว่าถ้าถ้าเราถ่ายทำคลิปเนี่ยมันก็จะได้รายละเอียด ที่มากขึ้นนะครับ ไปพาไปดูห้องล่างนะครับ ห้องล่าง นี่รถกลับจากงานมานะครับกำลังจะเก็บกวาด ห้องล่างก็ประมาณนี้โอ้ไม่ได้เปิดไฟ ไม่ได้เปิดไฟ แอร์เย็นแอร์เป็นคอมหกสูบ นะครับ แอร์เย็นเลย นะครับ แต่คันนี้ไม่มีโซฟานะครับ นี่ ทะลุไปหาคนขับได้เลยตรงนี้ นี่เดี๋ยวเราใส่ป้ายไฟ นี่ตรงนี้สักหน่อยตรงนั้นสักหน่อย นะครับผมว่าก็น่าจะสวยเนาะ ใส่ตรงนู้นนิดนึง นี่นะครับน่าจะดูดีนะครับเดี๋ยวเราค่อยๆ ตกแต่งไปนะครับส่วนคันสแกนเนีย ก็ ใครจะซื้อก็ขายนะครับคันสแกนเนียนะครับคันโรโบคอปสแกนเนียใครจะซื้อก็ขายนะครับตอนนี้ยังอยู่นะครับ ได้ทะเบียนแล้วเรียบร้อยคันนั้นพร้อม นะครับจะซื้อก็ขายถ้าแต่ถ้าไม่ไม่มีคนซื้อก็เก็บไว้ใช้ นะครับ นี่ ให้ดูเป็นแนวทางนะครับเผื่อใครจะ เล่นรถบัสนะครับ ไอ้ผมว่าเล่นเพราะชอบนะครับแต่จริงๆเราทำงานอู่นะครับเปิดอู่ทำช่วงล่างถุงลม นะครับแต่รถบัสเนี่ยเราชอบอยู่แล้วนะครับ ก็เลย ซื้ออีกคันหนึ่ง นะครับซึ่งคันนี้ถูกใจมานานแล้ววันนั้นก็ซนไปถามเจ้านายเจ้านายก็เลย ให้เราก็เลยต้องซื้อเลย นะครับเพราะว่าเอ่ยปากแล้วก็ไม่คิดว่าเหมือนกันว่าแกจะขายให้ นะครับเพราะรถมันยังใหม่อยู่เลย นะครับ แต่ที่อื่นไม่ต้องโทรมาถามนะครับ ไม่ต้องโทรไปถามที่บริษัทนะครับเขาเขาไม่ได้ขายนะครับ อันนี้ให้ให้รู้ บอกให้รู้กันนะครับที่บริษัทใหญ่ เขาไม่ได้ขายนะครับ เขาไม่ได้ขายนะครับ เขาไม่ได้บอกขายเพียงแต่ผมมาขอซื้อแกนะครับแกเห็นว่าเป็นลูกน้องแกก็เลยให้ นะครับนี่ ประมาณนี้นะครับอ่าให้ชมคร่าวๆนะครับ ให้ชมคร่าวๆต่อไปเดี๋ยว เราปรับแต่ง ตรงไหนแล้วก็เดี๋ยวจะมารีวิวให้ชมกันอีกทีหนึ่ง นะครับ นี่ เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ชมกันอีกทีหนึ่ง นะครับตอนนี้ก็ให้ดูก่อน เบื้องต้นนะครับ ประตูขึ้นนิ่มๆเลย ปึ๊บ นี่ หล่อไหม ยังหล่ออยู่เนาะ ผมว่ายังหล่ออยู่นะ ครับ หรืออยากดูคันไหนนะครับ request มาได้นะครับเดี๋ยว พาเดินดูนะครับ เดี๋ยวจะทำคลิปอื่นแล้วกัน ให้ดูอีกต่อๆไปมีอีกหลายคันนะครับเพราะว่ามันถ่ายไม่หมดหรอกรถมันเยอะมากเลยเป็นร้อยๆสองร้อยคัน ตอนนี้อยู่ในอู่แค่บางส่วนแค่นั้นเอง นะครับ อยู่ในอู่แค่บางส่วนแค่นั้นเอง อีก ไม่ได้มาจอดในอู่เยอะนะครับ คันนี้เขาจอดได้ไม่ไม่มิด <laughs> ไม่มิดเพราะอะไรเพราะรถมันยาวกว่าเขา <laughs> จอดได้ไม่มิดท้ายโผล่มาบานเลย นะครับ รถเยอะมากนะครับตอนนี้อยู่แค่ อยู่ในอู่ไม่ถึง ไม่ถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ช่องละสองคันสองคันสองคัน หนึ่งสองสาม สี่ห้าหก เจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ด สิบสอง สามสิบสี่สิบห้าสิบห้าช่องคูณสองสามสิบ สามสิบคันอยู่ อยู่ข้างนอกอีก สาม หก เก้า สิบสอง ก็ประมาณสี่สิบกว่าคัน นะครับที่อยู่ข้างนอกแต่ว่ารถที่จะเข้ามาวิ่งงานหรือวิ่งต่างจังหวัดอยู่ตอนนี้ก็อีกเยอะนะครับรถตู้ก็อีกเพียบ นะครับ อยากดูคันไหนนะครับเป็นพิเศษบอกได้เดี๋ยวผมจะรีวิวให้ชมนะครับวันนี้พาชมรถตัวเองก่อนจ่ายตังค์แล้ว <laughs> จ่ายตังค์แล้วนะครับจ่ายตังค์แล้วเรียบร้อยนะครับ ไม่บอกราคาแล้วกันนะครับไม่บอกราคาแล้วกันเนาะนะครับแล้วก็ไม่ต้องโทรมาถามที่บริษัทนะครับเขาไม่ได้ขายนะครับเอออ่ะโอเคเดี๋ยวขอตัวจบคลิปเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับไว้ว่างๆจะมารีวิวให้ชมใหม่นะครับขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับดูโฆษณาด้วยนะนะครับโอเคคลิปนี้ไปก่อนแล้วบ๊ายบาย